ปฏิจจสมุปบาท โอเค ทั้งสายเกิดและสายดับ แต่เป็นบาลีทั้งหมด อิทาภิกเวอริยสาวโกปฏิจจสมุปปาทัญเยวะสาธุกังโยนิโสมนสิกโรติ อิมัสมิงสติอิทังโหติ อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชฌาติ อิมัสมิงอัสสติอิทังนะโหติ อิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติยะทิตัง อวิชชาปัจจยาสังขารา สังขาราปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยานามารูปัง นามารูปปัจจยาสลายตนัง สลายตนะปัจจยาผัสโสผัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานัง อุปาทานปัจจยาภโวภวปัจจยา ชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโสมนัสสุปายาสาสัมภวันติ เอวเมตัสสะเกวลสะทุกขังขันธัสสะสมุทโยโหติอ่าอันนี้เป็นสายเกิดนะครูพี่ออนจะท่องสายดับนะคะ เร็วเนาะเพราะครูพี่ออนท่องบ่อยนั่นเอง อวิชายตเววะอเสสวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโทสังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโทวิญญาณนิโรธานามารูปนิโรโทนามารูปนิโรธาสลายตนะนิโรโทสลายตนะนิโรธาผัสสะนิโรโทผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโทเวทนานิโรธาตัณหานิโรโทตัณหานิโรธาอุปาทานานิโรโทอุปาทานานิโรธาภวะนิโรโทภวะนิโรธาชาตินิโรโทชาตินิโรธาชลามรณังโสกปริเทวทุกขโสมนัสสุปายาสานิรุชันติ เอวเมตัสสะเกวลสะทุกขังขันธัสสะนิโรโทโหติเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสวัตตาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตา